สบายดีพี่น้องทักทายสุขุสุคนครับ ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านผาเมืองครับก่อนเข้าบ้านผาเมืองเนาะมาจากปากสั้นเมืองบอลิคันครับเฮาก็จะมาเจอนะครับ ตลาดแคมทางนี่พี่น้องนะครับพาพี่น้องมาเบิงตลาดแคมทางครับบ้านผาเมืองครับ เมืองบอลิคันนะครับ แขวงบอลิคำไส้ครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้กระไซขาว
เอ้ย บักนัดครับบักนัด บักนัดครับ
กระไซขาวแบบอันบอกเล่าเป็นเป็นเป็นยานะเป็นคือแบบ
อันนี้ยังนี่
คิงดำอะนะ
ตาว
นอนอเตาเก่งแซ่บเลย
นอตาว โอ้ เอาไปแกงครับพี่น้อง นอตาวครับพี่น้อง บักเกี้ยง บักเกี้ยงวะนี่ โอ้
เออ กินนี่กินนี่มาเป็นอย่างเราเอาให้สิหวัน
มีบักเกี้ยง น้ำอ้อยวะนี่
เออ
อ้อย
ไว้
อืม
กินนี่พอกินกินอาคาเขาอยู่ใน
บก บกอืมขิง
มันมัน อืม
บัวหิมะเนาะนี่เนาะ โอ้ บัวหิมะ
ใส่เด้อ ที่น้ำตาลใส่เด้อ
ยังซื้อบัวหิมะซอยบอ
บ้านป่าเมืองเอ้ยอันนี้อ่ะอันนี้อันนี้มะขาวอันนี้นอเตาอันนี้มะขาวของป่าของดงครบ
ใส่
จบทีเดียว
อันนี้นอตาวป่ะ
นอเตาอันนั้นมักเตาอ้อย
โอ้หมากตาว โอ้
อ่ามักเตาเตาเตาเพิ่นเฮ็ดน้ำหวานนะ
โอ้
เอ้ยเฮ็ดน้ำหวาน อันนี้ต้นมันอันนี้มักเตา
เอาเมื่อได้บ่
อันนี้อันนี้หมากมันหวะ
อันนี้เอาเมื่อใดอันนี้
หมากตาว
เงินกีบบ่
เอาเอาเอาเมื่อเอามาทำได้อันนี้มาแค่นเดทดินนะ
มีมามาก
อู้ทั่วดิน
เดทดิน
เออ อันนี้ถั่วดินถั่วดิน
อันนี้ยังนี่
เด มาแค้น
มาแคน
ธรรมชาติบ้านเรานี่
เฮ็ดเจียวเจียวแค้นเส้นกอก
โอ้
มาซื้อมาแค่มาเอามางา
พูดนะพี่น้อง
สแกนก็ได้นะครับ
ข้าวโพด
เออสบายดีดอกกระสายขาวอันนี้น้ำอ้อยแท่ง
อ้อย
น้ำอ้อย
อ้อยแทงเนาะ
แม่น
อันนี้อย่างนี้
เดี๋ยวเอาลิกอง
อันมะขามแพะ
อันนี้มาทำ
มะขามแพทย์
แพะเดี๋ยวลองซีมไหม
ไปซิมซิมอยุถงอันสีฟ้านี่เด็กมันจะอัน มันจะบด
อืม
รับตา
แมน อันนี้หมากอีกยังนี่
เออบอก
บักอื้อ
อันนี้มาอื้อเด้อ
ฮะบักอื้อวะ
มาฟักเขาเรียกว่ามาฟัก
หมักฟัก อันนี้หมากยังไง
เคาะ
เก่ง
นี่มักเคาะ
ฮะ
เพราะ
เคาะ
หมักเคาะ
บัวหิมะนี่
หมักเคาะ
มาเพาะ
บักข้อ
เพาะ
โทษนะครับเอ้ย
เขาเลยก็
หกสิบ โอ้ บักนัด ส้ม
หัวอะไรเพ่งเพ่งไงวะ
อันนี้กับมีหมา
มันพอมามีบ่
บักเคาะขิงครับพี่น้อง บัวหิมะ อ้อยสด บักท่าน
เต่า
บักบก โอ้มีสุกยางสุดแน่ครับพี่น้อง
ร้อยแสน
กระเทียมก็มี
คิดเงิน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 บาท ประมาณสามบาท
อันนี้
บาทมา
อันนี้บักขามนี่
ใส่มาเข่ง
ข้างในมัน
คำมะขามแพบ
เข่ง
อ่า
บ่
บักขามแพทย์
มางาก็มีเด้อ
งาน
มีเจ้าให้พร้อม
ไอ้บัวหิมะเคยกินบ่บ่โอ้แซ่บเลย
แสบแสบบัวหิมะเคย
แซ่บเลย
เอาใส่บ่โลนึงสิบห้าพัน
กินอยู่
โลนึงสิบห้าพันประมาณเจ็ดแปดบาท
บัวหิมะเนี่ยวะ
บัวหิมะ อ่าสามโลครึ่งห้าสิบพันนี่ก็ได้
เอาไปเดี๋ยววะล่ะ
บ่เอาเอาเอาข้ามเอาข้ามได้
ข้าม
ได้สามโลครึ่งห้าสิบพัน
ข้ามไทยได้บ่
ได้
เอาบ่
เงินลาวมาแล้วบ่
ยังอยู่
เอาดูเอาดู
เอาไว้เจ้าเจียวไว้
เออลองเบิ่ง
เรื่องข้ามมันก็ข้ามได้
เป็นเงินไทยอะไร
อันเจ็ดแปดบาทนี่นะ
ลองดู
เอาสามโลนะสามโล
บ่พอ พ่ออีบ่นี่
บ่พอ
บ่บ่บ่พอผมเลือกเอามาดีให้นะโอ้นี่นี่
บอกบอกให้บอกกันให้มันซีมันมากนึงเลย
ใบ
เออเออได้
อันนี้เท่าไหร่
เออหาหมื่นได้
เอาเอาตัวมากแซ่บๆนะ
นี่เอาตรงมาให้
พอเลย
เอามาซีมึงดู
เออเออได้
เท่าไหร่ฮะ
เอาเป็นถุงนี่ก็ได้ อันนี้ถุงละแสนน่ะ
อ่า
ตัวนี้อะไร
ห้าห้าสิบสามโล
สามโลครึ่งห้าสิบพัน
สามโลครึ่ง
เป็นเงินไทยสักบาท
ประมาณเจ็ดสิบบาท แซ่บเลยเดี๋ยวได้คนเอาน้ำปอกแม่ค้าก็แซ่บอยู่แม่ค้าแต่ที่แม่ค้าบ่ได้เอาผัวมาขายสร้อยเนาะ เดี๋ยวเขาจะแซ่บตัวบาทเลย
ตลาดของป่าครับพี่น้อง ทางเข้าก่อนบ้านผาเมืองเนาะ
เอ๊ะโอ้เขากำเลย
บัวหิมะ สดสดๆ โอ้ เดี๋ยวมาชิมบัวหิมะครับ สดๆครับ อืม
แล้ว
แบบอืม
แซ่บบ่
อืม
แซ่บแซ่บ
เด้
เอาเขามากินล่ะ
เด้เอามีดเด้ปักหวานนี้บ่
อืม
หวานหวาน
อ่า
เด้เอาข้ามได้นะ
ได้บ่
เป็นอันประเภทนี้เพิ่นก็ให้ข้าม เขาก็ไม่จำกัดดอก
เอาเอาไหม
เอาไหม
กระเทียมกระเทียมโทนบ่เนี่ย
อืมเอา
เอารุดมือซะ
พอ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 
เดี๋ยวเขาจะมาเอาไว้เขาย่างเมื่อไหร่
อืม
สุดละ
มักเต่ามักมักเต่าเพิ่นก็เอาให้ข้ามอยู่
นี่มันเตาแน่
เตรียมพอ
อืม
จ่ายบ้านเฮามันบ่
แม่นแล้ว
ไม่แก้ว
โอ้
เน่าแล้ว
อันลูกจ่ายบ้านเฮามา
อืม บักเกี้ยงครับพี่น้อง
เอาว่าโลซาวพันนะไอ้สามโลห้า
โลซาวพัน
พอน่ะ
ก็จอมก็มีเด้อ
โอ้โห
ทางป้าของลุงนี่ครบ
อืมอ้อยดำเป็นยานะ อันนี้ยังนี่
อันนี้อันนอนอบุญ
ฮะ
นอบุญตำตำเจียวแซ่บเลย
เรา โอ้
อันนี้แกงมัดบ้านมันสิอิ่มมัดบ้านบ่
โอ้
นอเต่า
โนสำเนียงหมดครอบครัว <laughs> หมดครอบครัวสองครอบครัว
เออ
แซ่บเลยมันมันจะคือนอพร้าวนะ